สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับ แล้ววันนี้เรามากับพี่เควินจาก What
วอต อันแพ็คครับผม
Unpack อีกแล้วนะครับโหแต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดแล้วเค วันนี้พวกผมสองคนเรียกได้ว่าดู Direct จบปุ๊บ
มากันต่อเลย
อัดเลยมาอัดเลยนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปสเปคของ
ใช่ครับผม
Nintendo Switch สอง ว่ามีอะไรอัปเกรดมาขึ้นมาบ้างนะครับ รวมถึง gadget อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เกมใหม่ๆ พร้อมวันวางจำหน่ายและราคาคร่าวๆอีกด้วยนะฮะ
อ่า ใช่แล้วครับผมต้องบอกเลยว่าไลฟ์ที่เราดูกันไปก็ตอนแรกไม่ได้คาดหวัง
ไม่ได้คาดหวังว่าจะดีขนาดนี้
ใช่ตอนแรกแบบว่าเอ้ยคงกักเหมือนเดิมแหละมั้ง
จืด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 
เออแบบเออแต่พอเปิดมาเท่านั้นแหละโอ้โห
โอ้โหเรียกได้ว่าโหหาโหหาตลอดเวลาเลยนะครับ
ใช่ตลอดไลฟ์หนึ่งชั่วโมงด้วยนะเป็นหนึ่งชั่วโมงที่แบบเพลินมาก
ดีมากๆครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ของเราไม่นานเท่าเราจะสรุปมาให้เพื่อนๆได้โหหากันในนาทีนี้เลยนะครับแต่ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด
ใช่ครับ โอเคครับผม
subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทั้งพวกเราชาวแท็กแล้วก็พี่เควินจาก What Unpack ด้วยนะครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วมาลุยกันเลยดีกว่าเคว่าตัวนี้มีอะไรที่เจ๋งกว่าตัวแรกบ้างนะต้องบอกว่าอันนี้เป็นพรีวิวแบบรวดเร็วที่สุดเลยนะ
อ่า
อ่าครับผม
จะได้รู้นะครับผมอย่างแรกนะครับที่เราจะรู้เลยคือหน้าจอใหญ่ขึ้นอ่าเป็น
อ่า
เจ็ดจุดเก้า นิ้วซึ่งไม่รู้ว่าเหลือไว้ทำไมอีกจุดหนึ่งจะแปดก็แปดเลยไม่ได้
เยอะ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันเพราะว่าเขาอัพพิกเซลขึ้นมาจาก
อืม
เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้ว
สักทีสักทีอันนี้ต้องตบมือเลยนะครับ
ผมนี่ตบมือในไลฟ์เลย เพราะว่าเราเจอกันนะครับว่าภาพแตกมากโดยเฉพาะบน
เยอะมาก
โอ แอล อี ดี
ครับ
อ่าตัวนี้ก็ยังเป็น แอล ซี ดี อยู่นะครับผมอ่า
อืม
แอล ซี ดี เนี่ยเราก็ต้องมารอดูตัวจริงว่าจะเป็น แอล ซี ดี ที่เทียบเท่ากับฝั่งของ Portal PlayStation หรือเปล่า
อ่า
อ่าถ้าเท่านี่ก็บอกเลยครับภาพสวย
สวยสวย
ใช่ใช่แล้วก็ต่อมาครับผมถ้าไปต่อด็อก
ไอ้ยา
เนี่ย
ตอนแรกอันนี้เราถกเถียงกันมาตลอด
ใช่ครับว่าเฮ้ย ทู เค แหละคงไม่ใส่มาหรอกโฟร์มันมากไป
ถูกต้อง
สรุปครับใส่ โฟร์ เค มา
ยอดเยี่ยมเลยอันนี้ถือว่าทุกคนเฮเลย
ใช่ครับ โฟร์ เค ไม่เท่าไหร่ หกสิบ เอฟ พี เอส ด้วย
นี่
นี่แล้วไม่เท่าไหร่นะครับถ้าคุณชอบ performance เขาจะลดมาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่รันให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ
สุดยอดบอกเลยว่าอันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่พวกเราทุกคนไม่ได้คาดหวังไว้ในตอนแรก
ใช่ครับว่า Nintendo Switch จะมาดันขนาดนี้
ไม่ได้คิด ว่าจะแรงขนาดนี้ ถูกต้องเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพูดถึงตัวเกมภายหลังแล้วกันมันจะมีเกมที่เพื่อนๆไม่เชื่อว่าจะมาลงได้อีกอ่านะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับและอันต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าหน่วยความจำ
อ่า
จากเดิมเราเริ่มต้นที่สามสิบสอง
โอ้
ซึ่งแบบน้อยนิดแต่มันแปดปีที่แล้วไง
แค่ฟังก็ท้อ อ่ามันเก่าแล้วมันนานไป
อ่าตอนแรกผมมาฟันธงไว้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเอ๊ะคิดว่าเขาจะกัก
เอ อ
สองห้าหกเขาใส่มาให้ครับและแน่นอนเพิ่ม
ยอดเยี่ยม
เอส ดี card ได้ในอนาคตก็มารอลุ้นว่าจะเพิ่มได้สุดเท่าไหร่แต่ผมว่าน่าจะ ถ้าไม่กักอีกนะก็สองเทไปเลย
โอ้สองเทเลยเหรอแต่นึกว่าเต็มที่จะแน่นๆที่หนึ่งเทตอนแรก
อืมแต่ตอนนี้แบบ เอส ดี card มันเริ่มมีขายสองเทออกมาแล้ว
อืม
ผมว่าเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะใส่สองเทราไบต์ให้
อืมจัดเต็มไปเลยทีเดียว
โอ้โห แบบสุด
แต่ราคาต้องไปดูอีกทีนะ
ๆ อ่าใช่ใช่ใช่ แล้วก็ฟังก์ชันถัดมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของ joycon
อืม
อันนี้ก็เป็นลูกเล่นใหม่ที่เราเห็นมาก่อนหน้านี้ก็คือสามารถเป็นเมาส์ได้
ใช่ครับ มันจะเป็นการจับแบบปุ๊บแล้วก็ฟื้บฟื้บฟื้บอยู่อย่างนี้เลย่นะ
ใช ใช่ใช้งานดูแล้วก็ดูใช้ไม่ยากนะ
ดูใช้ไม่ยาก ดูใช้ไม่ยาก
ใช่ และอนาคตก็น่าจะมี third party มาทำอะไรเพิ่มให้เราด้วย
เชื่อว่าหลังจากเครื่องออกไม่นานเกินรอมันจะมีเกมที่ต้องมาแสดงพวกศักยภาพพวกนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นแน่ๆอืม
อ่าใช่ใช่
อย่างน้อยอย่างน้อยเกมมือถือเอเกมที่ใช้คลิกแล้วรู้สึกว่าจะเหมาะก็มี Metroid Prime สี่ที่รอไว้ละ
อ่า Metroid Prime Beyond อันนี้หลายคนผมว่าน่าจะเห็นตั้งแต่
อืม อ่าใช่
Direct ที่แล้วแล้ว
ใช่
และคราวนี้เขาก็มาลงในนี้ด้วยแน่นอนครับ คุณได้ใช้เมาส์แน่ และเป็นเกมที่เหมาะกับการใช้เมาส์มาก
ครับผม
ใช่ แต่อันนี้มาจากจอยนะอ่าเขาทำมาแล้วเขาทำมาแล้ว
อืม
แต่แน่นอนครับเราเห็นแล้วก็พูดกันในไลฟ์เลยว่าต้องใช้แผ่นรองเมาส์
แน่นอนไม่งั้นพัง
ไม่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 ไหว
ไม่งั้นจอยไปแน่
ใช่ครับผม
ครับผม
อ่า แล้วต่อมา
ต่อไป อันนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ทุกคนถกเถียงเลยหรือเปล่า ที่ตอนแรกมันจะมีปุ่มเล็กๆ อยู่บนอยู่บนจอย
อ่ะ ปุ่มตัว C
อ่าตัว C เล็ก
ตัว C นะครับผมอันนี้เขาเรียกว่า game chat ใช่ไหม
ๆ ใช่ game chat
อ่า
ตอนแรกเราก็คิดว่า C นี่มันคือ Capture อะไรเพราะว่าอ้าวที่ไหนได้มันเป็น game chat อารมณ์เหมือนเพื่อนๆมี Discord อยู่บน Nintendo Switch เลย
ผมว่ามันน่าจะเป็น Discord มาใส่ให้เราเลยแหละ
อ่า นั่นแหละคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
เพราะว่ากรอบอะไรเหมือนกันเลย
มันดูเป๊ะ มันดูเป๊ะแปลกๆ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ แต่ไม่แน่ครับมันอาจจะขึ้นมาเลยว่าเป็นการโหลด Discord มา แต่ข้อดีก็คือเราจะสามารถคุยกับเพื่อนแบบเรียลไทม์ได้เลย
ครับผม ถูกต้อง
ผ่านตัวเครื่อง และแน่นอนครับเขาใส่ไมโครโฟนเข้ามา และไมโครโฟนที่จอเอ่อที่เครื่องของเขาเนี่ยเขาก็บอกเคลมไว้เลยนะว่าลำโพงอ่าไมค์เขาดีมาก
นี่
เออไมค์เขาแบบตั้งไกลๆอ่ะเดี๋ยวเขาลบเสียงรบกวนให้ดึงแต่เสียงพูด
ถูกต้อง ถ้าเพื่อนๆดูใน trailer จะเห็นว่าอย่างที่เควินบอกคือเราวาง dock ต่อกับทีวีแล้วเราก็นั่งเล่นอยู่ on sofa อย่างเงี้ยคือเสียงเสียงเข้าเลยแล้วตัด
อ่าอยู่ไกลๆแบบนี้เลยนะ
noise cancelling ให้ด้วยแบบโอ้โหมันจะดีขนาดนั้นไหมอันนี้อันนี้ต้องรอ
คือคือโหดมากใช่
อันนี้ต้องรอรับชม
ต้องต้องไปลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ให้ดูแน่นอน
ครับผม อืม
<laughs> แล้วก็ปุ่ม เอส แอล เอส อาร์ ใหญ่ขึ้น
เออดีดี
อ่าใครนึกไม่ออกนะครับ มันคือปุ่มตรงนี้
ใช่
ที่ปกติมันเล็กมาก คราวนี้เขาขยายไซส์แล้ว
ถูกครับ อันนี้ถือว่าดีมากนะ เวลาเล่นเกมที่แบบต้องเล่นดูโอกันแล้วต้องมากดตรงเนี้ยบางทีมันกดไม่ค่อยโดนอืม
อ่าใช่ใช่แล้วจอยมันใหญ่ขึ้นครับอนาล็อกใหญ่ขึ้นนะ
ครับ
ใครที่คิดว่าจะเอาปุ่มครอบเก่าๆที่เรามีจะมาใส่อด
ไม่ได้ เสียดาย
ต้องอัพใหม่ครับผม
แต่จริงๆอนาล็อกใหญ่ขึ้นนะก็ถูกใจนะ แต่คาดหวังว่าให้ไม่ปลิ้นมากกว่า อันนี้สำคัญ
อ่าใช่ใช่เอาให้มันไม่
อืม
drift เกิดขึ้น
ไม่ drift ก็พอ
ใช่ครับ ขอให้มันทน แบบผมว่าต้องมีหลาย ๆ ช่องในต่างประเทศต้องแงะให้เราดู
ยังไงต้องมีเทียบแน่ เพราะว่า
แน่นอนครับ
ในรุ่นแรกเราเจอกันแทบทุกเครื่อง
ใช่
ใช้ได้ไม่เกินปี
joycon พัง
พัง
<laughs> แน่นอนครับ แล้วก็ระบบเสียงแบบ ทรี ดีเขาบอกว่าเขาจูนเสียงมาใหม่แล้วเสียงดีขึ้นแน่นอน
อ่า ครับ
ก็ต้องลองอีกอยู่ดีครับ
อันนี้ต้องลอง
อันนี้อยู่ที่หูใครหูมันละ
<laughs>
โอเคครับ แล้วก็มีอีกขาตั้งแบบใหม่
อืมครับผม
ซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่ามันเป็นขาตั้งตัวเดิมแหละ แต่แค่เจาะให้มันผอมลง
ใช้ผอมลงแล้วก็เขาเรียกอะไรนะแบบรองรับน้ำหนักทางเครื่องได้ดีขึ้นแล้วกันอืมเพราะถ้าเปิดเป็นตัวเก่ามันจะมีขาหนึ่งแค่ฝั่งเดียว
อ่าใช่ใช่ อ่าใช่ไหมอ่าอันนั้นตัวเริ่ม
ตัวเริ่มตัวเริ่มอ๋อต้องโอ
ถ้าโอ แอล อี ดีโอ
แอล อี ดี โอ แอล อี ดี
แอล อี ดี โอ แอล อี ดี มันจะใหญ่เหมือนเหมือนตัว โอ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าตัดรูให้เล็กลง
อ่า
อาจจะช่วยในการไล่เบา
โอเค
อันนี้เดานะ
อืม อ่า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 
อ่าว่าอาจจะช่วยให้น้ำหนักตัวเครื่องมันลดลงแต่ก็น่าจะหนักกว่า
อ่า
โอ แอล อี ดี
น่าจะหนักกว่า
ผมหวังผมว่านะ เพราะว่าทั้งเครื่องใหญ่ขึ้น แต่เขาบอกว่ามันผอมพอๆกับสวิตหนึ่งเลยนะ
อืม เขาแจ้งว่าผอมกว่าแต่จริงๆอย่างที่เคบอกคือหนึ่งและจอใหญ่กว่า
มันมันยังมีความกว้างออก
คอนถูกต้อง controller ใหญ่กว่ามันก็น่าจะยังต้องแบกน้ำหนักที่มากขึ้นแหละอืม
ใช่ใช่ใช่
รวมถึงสเปคที่แรงขึ้นข้างในมันก็ต้องมีการแบบเพิ่มเติมเข้าไป
อืม
อืม
และแน่นอนครับสายแลนอะไรยังมีมาให้เหมือนเดิม
ครับผม
และเขาก็เพิ่มเข้ามาใน dock นะครับ ก็คือพัดลม
อ่าใช่
อ่ามีพัดลมใน dock ด้วยมีที่เครื่องด้วย และแน่นอนครับ อากาศ flow คุณ run เกมได้ดีขึ้น
อ่า
ใช่อ่าอีกอย่างเรายังไม่ได้พูดถึงกับช่อง ยู เอส บี ซี ด้านบน
อ่าอันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องเรียกได้ว่าชาว Nintendo ถกเถียงตั้งแต่ก่อนที่คลิปจะออกเลย
ใช่ และผมก็ฟันธงไว้ว่ามันคือกล้อง
ครับผม นี่ เรียกได้ว่าตรงไป
และมันก็คือกล้อง
แต่ผิดไปนิดเดียวตรงที่ไม่ใช่กล้องติดเครื่อง
ใช่ ใช่ มันเป็นกล้องที่ห้อยออกมาข้าง
เป็นกล้องออกมาวางตั้งปึ๊กเพื่อ
ๆเหมือนเหมือนเว็บแคมอะ
ให้ใช้คู่ร่วมกับไอ้ระบบอ่าเกมแชท
อ่าใช่
อ่า
เอาไว้ให้คุณได้ส่องหน้าตัวเองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆ
นะครับ ถูกต้อง
แล้วมันก็ยังมีฟังก์ชันเพิ่มเข้าไปอีกคือในเกม Mario Party เป็นตัวอย่างที่เขาเปิดให้เราดู
ครับ
ก็จะมีหน้าเราอยู่ตรง Mario ข้าง
ไปแทนไปแทนไอ้พวกไอคอนหรือ cursor ที่ตัวแทนแทนตัวเราครับอืมตรงนั้น
ๆอ่าใช่ซึ่งมันก็จะให้เกิดการล้อเลียนกันได้ด้วย
<laughs>
<laughs> วายวายอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตรง
เวลาเล่นนะ
แต่รู้สึกว่าตรงนี้นอกจากจะทำต่อกล้องได้ก็ยังเปลี่ยนมาเป็นสายชาร์จได้ด้วย
อ่าใช่ครับ
อ่า
เขาแก้ปัญหาที่ก่อนหน้านี้ทุกคนไม่สามารถชาร์จไปเล่นไปได้
อ่า
เขาเปลี่ยนให้มาชาร์จด้านบนแทน และแน่นอนต่อเข้าจอทีวีอะไรก็ต่อจากด้านบนได้ด้วย
ต่อจากนั้นด้วย
ใช่ ใครที่มีจอพกพาครับ คุณไม่ต้องแบก dock แล้ว คุณต่อแค่ ยู เอส บี C to C ไปที่จอใหม่ แล้วก็ต่อขึ้นได้เลย
เล่นได้เลยเรียกได้ว่า
นี่อันนี้เขาคิดมาแล้ว
สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นมากๆกับสเปคเครื่องตัว Nintendo Switch สอง
อืมใช่ครับผมและแน่นอนนะ เป็นการเปิดตัวที่ไม่รู้จะด่าอะไรแล้วเอาจริงๆ
อืมโห
นานแล้วนะครับที่ผมรีวิวเทคโนโลยีมาแล้ว
ไม่ได้ติเลยนะ
<laughs> ไม่มีอะไรให้แซวอะ
ไม่ได้ติ <laughs> ต้องบอกว่าดีมากนะ
<laughs> แซวได้แค่จอที่ผมแซวไปตอนต้นแค่นั้นเลยอย่างอื่นยังไม่มีอะไรนะครับผมเพราะแอล
นิดเดียว ใช่ ครับผม
ซี ดี เราก็คาดว่าอนาคตเดี๋ยวคงมีรุ่น โอ แอล อี ดี
ชัวร์อยู่แล้วล่ะอืม
เดานะครับผม อ่าแต่แน่นอนครับสิ่งที่เสียดายอย่างหนึ่งคือมีสีเดียว
อ่าใช่ถ้าเท่าที่เราจำกันได้รู้สึกว่าตอนที่
ใช่
Nintendo Switch เปิดตัวตอนนั้นจะออกสองสี
ใช่ มีสี gray กับสีนีออน
อืม อืม
อ่า สีนีออนอยู่นี่เลยใช่
ใช่ กลายเป็นว่ารอบนี้มีแค่สีเกรย์ตัวเดียว
ใช่ เสียดายครับ ผมคิดว่าจะมีสีขาวล้วนมา
อ๋อ สีขาวอาจจะไปใช้ในรุ่นถัดๆไปหรือเปล่า
อ่าไม่รุ่นมาถัดไปหรอกผมว่าเดี๋ยวมีให้ซื้อ
อืมเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
ใช่ ใครรีบคุณได้ดำอย่างเดียวเลยผมไม่ซีเรียสผมชอบสีดำ
ถูกต้อง แต่เดี๋ยวยังไง joycon ขายแยกอยู่แล้วตามสไตล์ Nintendo Switch มีสีหลากหลายตามให้เข้ากับธีมเกมนั้นเกมนี้
<laughs> อ่าใช่ ครับ เดี๋ยว ใช่ใช่ใช่มีแน่นอนอันนี้ไม่ต้อง
อืม ครับผม
ไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวปู่เขาจัดให้
อืม
<laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาประกาศเข้ามาบนเว็บไซต์เลยเราไปไถดูกันก็คือจะมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มมาแล้วและนั่นก็คืออย่างแรกเลย
อืม ครับผม
Joy Pro Nintendo Switch
จอยโปรราคาก็โปรด้วยนะครับ
ราคาโปรจริงๆครับสองพันเจ็ดร้อย
ครับผม
ได้มั้งครับ
สอง สองบวกบวกไกลอีกแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องมาเป็นหนึ่งคำถามที่ยังคงแบบคอนเซปต์เดิมว่าเน้นราคาจอยที่ค่อนข้างแรงสำหรับตัวจอยโปรนิดนึงแหละแต่ถามว่ามันใช้ดีไหมดีแต่ถ้ามันกันเรื่องจอย
<laughs> ใช่ครับ อืม
drift ได้เหมือนเดิมมันจะอยู่ในจอยที่ถือว่าคุณภาพก็โอเคเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ปัญหาของเขาจริงๆในตัวตัวแรกเนี่ยมีแค่จอย drift
อ่าใช่
อืม
เพิ่งเกิดขึ้นกันช่วงแรกๆเลยช่วงหลังๆมันก็ดีขึ้นนะครับแต่มันก็ยังมีอาการอยู่บ้าง
อืม ใช่
ก็หวังว่าตัวใหม่เนี่ยที่เขาออกมาขายเนี่ยที่ราคาก็ยังดุเหมือนเดิมเนี่ยน่าจะแก้ในส่วนนี้แล้วแล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะครับเขาก็มีปุ่ม
อืม ใช่
C เข้ามาซึ่งเขาเชียร์มากเลยนะปุ่ม
อืม
C เนี่ยทุก S อุปกรณ์ accessory ของเขาจะมีไอ้ปุ่ม C นี้เพิ่มเข้ามา
ใช่
แล้วก็มีปุ่มด้านหลังเพิ่มเข้ามาอีกสองปุ่ม
ใช่มันจะมาโผล่อยู่แบบ
ซึ่งอันนี้ก่อนหน้านี้ไม่มี
ตรงนี้ตรงนี้
ใช่เป็นปุ่มตรงนี้ครับซึ่งไอ้ปุ่มนี้ก็จะมาช่วยหลายหลายอย่างเลยเราสามารถ setting ปุ่มเข้าไปหรือว่าเขาอาจจะไม่ให้เราเซต
อืม
เราโดนบังคับให้ใช้ปุ่มด้านหลังอันนี้ต้องไปรอลุ้นอีกทีนะครับผมเพราะว่าอย่าง
ใช่
third party ที่เราเคยจับกันมาเราจะสามารถเลือกปุ่มด้านหลังเอง
เซตเองได้
ใช่แต่ไม่รู้ว่าพอมันมาเป็นจอยแท้แบบนี้แล้ว
จะสามารถทำได้ไหม
จะทำได้ไหมใช่แล้วก็มีขายอีกหลายอย่างเลยยก
ผม นะ
ตัวอย่างเช่นก็มีกล้องแน่นอนครับกล้องมีมาแล้ว
อืม แต่กล้องรู้สึกราคาไม่แรงมากน่าจะประมาณพันปลายๆ
นะ ใช่ครับถูกกว่าจอย
พันปลายๆ ถูกกว่าจอย
ใช่ถูกกว่าจอยแต่จอยมันใช้เยอะกว่าไงอ่าแล้วกล้อง
<laughs> เอออันนั้นมันแค่ตั้งไว้ไม่ค่อยเสีย
หน้าตาก็แอบเหมือนเว็บแคมเหมือนกัน
นิดนึงมีขาเติมขามาให้
<laughs> ผมผมก็แอบถามเข้าไปในไลฟ์อยู่นะว่าแบบไอ้ที่เรามีอยู่ใช้ได้ปะวะ
<laughs> อาจมันปิว เอฟ พี ซี มันก็น่าจะมีโอกาสนะต้องลองต้องลอง
ใช่ใช่ แล้วก็มีอีกสองอย่างที่เราเห็นชัดๆนะครับผมไอ้ strap เนี่ยเขาแถมอยู่แล้ว
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือพวงมาลัยไว้เล่นกับ Mario Kart
อืมใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็กระเป๋าเก็บ ที่เป็น ทรงสี่เหลี่ยม
อ่ะใช่
อ่าแล้วก็จะมีแค่ประมาณนี้ครับผมไม่ได้มี accessory เยอะแยะกว่านี้ถ้า
ครับผม
accessory อย่างอื่นอนาคตเดี๋ยวมีมาอีกแน่นอนเยอะมาก
อืม ใช่
Nintendo
แต่หลังจากที่เราดูไลฟ์ตัวสเปคเสร็จ สิ่งที่ทำให้เราว้าวอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือเกม
โอ้โห เทียบกับแปดปีก่อนนะครับอันนี้เกมเยอะโคตรๆ
เรียกได้ว่าเรานั่งดูไลฟ์ในช่วงสเปคเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีนิดหน่อย หลังจากนั้นคือเกม ทั้งเกมของเขาเองเกมที่อัปเกรดรวมถึงเกมของ Third Party นี่เรียกได้ว่าจัดเต็มเราเอาเกมของเขาที่อัปเกรดก่อนดีกว่า อย่างแรกที่สุดที่เรามาตั้งนี้เลยคือนี่ Zelda
อ่า Zelda Tears of the Kingdom นะครับคุณจะได้เล่นเป็นแบบสองโหมดเลยก็คือใครชอบภาพสวยนะครับผมคุณก็ยังไม่ต้องเล่น
ครับผม
Performance
อืม
ก็จะได้แบบ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมเล่นเลย
เน้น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 
แล้วเขาก็จะมีกำกับนะครับว่า Switch สอง Edition
ใช
เราก็ต้องใครที่มีแผ่นอยู่แล้วคุณก็เก็บแผ่นไว้นะแล้วก็ไปซื้ออัปเกรดเอา
่ ใช่ ถือว่าโอเคนะ ไม่เอาเปรียบกันจนเกินไป ตรงนี้เพราะว่าสามารถซื้ออัปเกรดเพื่อพัฒนาเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันที่เราจะได้เล่นใน
ใช่
Play ไอ้ Nintendo Switch สองได้
ใช่ เขาเขาไม่ทิ้งสวิตช์หนึ่งว่าง่ายๆเถอะ
ใช่ ครับผม
ถ้าใครอยากจะแยกนะครับว่าสวิตช์หนึ่งสวิตช์สองเนี่ยตลับมันต่างกันยังไงก็ดูที่สีตลับได้เลยตัวตลับสวิตช์สองจะเป็นสีแดง
อืม ใช่ เท่
โอ้
บอกเลย
ไม่คิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆที่แบบแม่งสวยจังวะ
ตอนเห็นรู้สึกว่าแม่งดูดีจังวะ
<laughs> แค่เปลี่ยนสีจากสีดำเป็นสีแดงอ่ะโอ้มันแตกต่าง
ใช่ เรียกได้ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในคำถามที่หลายๆคนชอบถามว่าซื้อเลยดีไหมกับ Nintendo Switch หนึ่ง เรียกได้ว่านี้ตอบหมดเพื่อนๆสามารถตัดสินใจเองได้ทันทีว่าตอนนี้เกมบางอันมันถูกยกไปเป็น Nintendo Switch สอง Edition รวมถึงเกมเกือบทั้งหมดก็ถูกยกไป
อืม
Nintendo Switch สอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนสามารถตัดสินใจได้ตัวเองได้เลย
ใช่ครับ
อ่าครับผม รวมถึงแล้วนอกจากเกม Nintendo Switch เกมที่ถูก port มาลงอ่ะ
โอ้โหแต่ละเกม
โอ้โห เรียกได้ว่า
อันผมว่าอันที่คือฮาที่สุดนะเจ้านี่
ใช่ และ
Elden Ring
แล้วเปิดมาเป็นเกมแรกเลยอ่ะ โอ้โห
ใช่ทุกคนแบบ
บอกเฮ้ย
ตอนแรกอ่ะมันมีหลุดหลุดมา leak ออกมา Elden Ring ทุกคนแบบ
เฮ้ยมันจะมันจะไปไหวเลย
แล้วมีอีกเกมด้วยนะ
เออ
ก็ไม่คิดว่าจะมานี่
Final เจ็ด Remake
Final เจ็ด
โอ้โห
แต่ Final เจ็ดอาจจะต้องรอหน่อยแต่ Elden Ring อาจจะมาเร็วกว่า
อ่ะ มาเร็วกว่า
คือแบบฮะ เอาจริงดิ <laughs> แล้วก็มีไอ้ Dusk Blood
Dust Blood ใช่
ซึ่ง Dusk Blood เนี่ยมันคล้ายๆ Bloodborne
ครับผม
ในเป็นของ From Software เหมือนกันใช่
ใช่ อันนี้เป็นของ FromSoft อีกหนึ่งเกมที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากอืม
ใช่ใช่ใครที่ชอบนะครับผมก็จัดได้ใครชอบเกมตระกูล Souls โอ้โห
ถูก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอ้โหเกมจริงๆมีเยอะมาก
เซอร์ไพรส์มากจริงๆเรียกได้ว่าอันเนี้ยคือฮาแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ทุกคนยอมเสียเงินกับ Nintendo เพิ่มมากขึ้นสูงมากเลย
ใช่ใช่ถ้าใครจะมาบอกว่า
อืม
run เกมใหญ่ๆไม่ได้ไม่ใช่แล้วนะครับ
ไม่ใช่ละ
ว่าไม่ได้แล้วนะครับผมโอ้โหพี่เขามาแรงแล้วผมว่าเป็นอีกหนึ่ง
ใช่
handheld ที่เซอร์ไพรส์จริงๆถ้าไปเทียบกับเอาเทียบตรงๆเลยแบบ ROG Ally อะไรพวกเนี้ยมันยังขาดสิ่งที่เรียกว่าเกมไงเพราะมันยังคือ
อื ม
พี ซีอยู่
ใช่
ใช่ผมก็เลยคิดว่า Exclusive เนี่ยมันมาชูให้ Switch สองเนี่ยมันยังให้ความรู้สึกว่าแบบว้าวมากขึ้นนะ
ถูกต้องครับ ส่วนพวกเกม
ใช่
Exclusive ก็ตามที่เราคาดการณ์นะครับ เหลือแค่รอวันวันประกาศ Release Date เขาก็มีกันบอกมาหมดแล้วว่ามันมีอยู่แล้วในปีนี้อืม
อ่าแต่แน่นอนมาแล้วมาแน่นอนแล้วคือ Mario Kart เก้า
ถูกต้อง
มาพร้อมเครื่องเลย
อืม
อ่าแล้วก็อ่ามีเกมอื่นๆก็จะเป็นเกมแบบ feel คล้ายๆอัปเกรด
ใช่
อ่าอย่าง Mario Party Jamboree ครับเขาก็จะมีแพ็คพิเศษเสริมเข้ามา Zelda มาแน่นอน
อืม
Kirby ก็มีเพิ่มเข้ามาเป็นภาค
อืม
พิเศษ
Forgotten Land ใช่ครับ
อ่า Forgotten Land ใครมีตลับอยู่แล้วกำไว้ให้แน่นเพราะคุณเล่นต่อได้อีก
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ครับผมแต่แอบเสียดายไม่มี ดี แอล ซี นะ
ใช่ ก็กลายเป็นว่ามา X นิดๆหน่อยๆเพิ่มเติมเข้าไป
ใช่ครับ
อัปเกรดเป็นอัปเกรด แต่ก็ก็ยังดีกว่าไม่มี
เผื่อใครอยากไปเล่น New Game Plus
อืม ใช่ เชื่อว่าเดี๋ยวพวกภาคหลักๆของพวกซีรีส์ ไอ พี เด่นๆอ่ะเดี๋ยวมันก็คงออกภาคใหม่เลยแหละอืม
ใช่ผมว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแล้ว
ครับ
ช่วงนี้เขาจะอัดพวก third party มาเยอะมาก
อืม
และที่ปันดีใจที่สุดก็คงไม่พ้นเกม
Hollow Knight นะครับ Silksong โอ้โห
โอ้โห รอมานานมาก
แต่แต่ ก็ดีใจนะ แต่ยังดีใจได้ไม่สุดเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ใช่
ในไลฟ์หนึ่งชั่วโมงมันโผล่มาประมาณห้าวิแบบมันไม่ได้แบบอัปเดตหรืออะไรแต่แค่ออกมา
แป๊บนึง
confirm ว่า
แต่เอาจริงๆนะว่าแบบ
สองพันยี่สิบห้า
ก่อนหน้านี้มันไม่ออกมาเลยไง
อ่าอ่า
อย่างน้อยเอาออกมาห้าวินะโอ้โหเพื่อน
อ่า
Nintendo
ถูกต้องก็ตอนแรกเราก็คุยกันอยู่ว่าเพราะว่ามันไปออกที่ไหนก็ได้เพราะมันลงคงลงทุกแพลตฟอร์มแหละ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็มาออกที่นี่ก็ถือว่าประทับใจครับอย่างน้อยเขา confirm ว่า สองพันยี่สิบห้า นี้เราได้เล่นแน่อืม
อ่ามามาแน่นอน
ถึงบอกว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่คุ้มจริงๆนอกจากสเปคตัวเกมแล้วเรียกได้ว่าทุกอย่างดีหมด
จริงๆเกมมีเยอะกว่านี้อีกนะครับผมเยอะมากๆเลยอันนี้อาจจะต้องเพื่อนๆอาจจะต้องไปลองย้อนดูกันนะ
ครับผม หรือไปดูสรุปเอาก็ได้นะครับ
ถ้าพูดบทนี้น่าจะยาวเท่าไหร่
ถูกต้อง เรียกได้ว่าก็ถึงช่วงท้ายแล้วเคทีนี้ต้องการสิ่งที่เป็นไฮไลท์จริงๆแล้วป่ะ
และเรานั่งรอจนจบไลฟ์
ของเครื่อง Nintendo Switch สอง ถูกต้อง
และมันก็ไม่บอก
ไม่มีอ่าต้องไปตามหาเอาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ
ครับผมก็คือ
นั่นก็คือราคา
ใช่ครับผม
อืม
ราคานะครับผมตอนนี้ราคาไทยเรายังไม่มานะอาจจะต้องรอลุ้นไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะมาเลย
อืม ใช่ครับ
ถ้าคลิปลงวันนี้นะ
อืม
อ่าอันนี้บอกไว้ก่อนอ่า
เดี๋ยวนะ
ราคาไทยนะครับที่คาดการไว้นะครับผมถ้าเป็น ยู เอส ดอลลาร์ก็คือตัวเริ่มต้นก็คือ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์
ครับผม
ถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
หมื่นห้ากันหมื่นห้าพันเก้าร้อยก็ถือว่าราคากลางๆ
อืม รับได้เหมือนตอนเปิดตัวโอ
เหมือนตอนออกตอนแรกถือว่าไม่แรงสำหรับผมผมมองแล้วว่าราคานี้โอเคเลยอืมนะครับ
แอล อี ดี ใช่ ใช่แล้วก็มันจะมีตัวที่พ่วงเกมมาเลยก็คือ Mario Kart
World
World เกือบแล้วเกือบ Mario Kart เก้าแล้วเขาสับขาหลอกเรามาก เลย
Mario Kart World
<laughs> ตอนแรกทุกคนโอ้ Kart เก้าโอ้ Kart เก้าสับขาหลอก World
<laughs> แล้วตัวนี้ออกมาในราคาเท่าไหร่เค
อ่าตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ครับก็เพิ่มไปประมาณพันหนึ่ง
อืม พันหนึ่งเหมือนค่าค่าเกมเอา
พันกว่าบาท อ่าเหมือนเป็นการซื้อเกมนั่นแหละครับแต่จะซื้อถูกกว่าไปซื้อตลับราคาปกติ
ค่าเกม ครับผม ตัวเต็มตัวเต็มตัวเต็ม
ใช่ใช่ถ้าใครคิดว่าจะเล่นอยู่แล้ว
อืมนะครับ
Mario Kart เล่นกับเพื่อนเพราะว่าภาคนี้เขาใส่อะไรมาเยอะ
ใช่
ทั้งโอ้โห map ทั้งเปลี่ยนชุดระหว่างขับทั้งโอ้โหสารพัด
ดูดีดูดีครับเกมภาคนี้น่าเล่นเลย
ใช่ครับถ้าใครชอบ Mario Kart ไม่ควรพลาดและผมว่าจะเป็นอีกภาคที่เป็นยอดขายสูงระยะยาวเหมือนภาคแปดเขา
ครับผม ถูกต้องครับผม
ใช่ครับ
ดูแล้วมันเป็นกิจกรรมหลากหลายที่เล่นกับเพื่อนได้อืม
ไม่แน่อาจจะเป็น World หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าออกมา
เฮ้ยเอาเรื่องวะ <laughs> โอเคแล้วครับอย่างสุดท้ายที่จะลืมไปไม่ได้ก็คือวันวางจำหน่ายแหละ
อ่าวันวางจำหน่ายนะครับผมวันที่ห้ามิถุนายนสองพันยี่สิบห้าส่วนประเทศไทยรอประกาศอีกทีหนึ่งด้วย
อืม ครับผมแต่ก็ทุกอย่างโดยรวมแล้วสเปคดีราคาลงตัววันวางจำหน่ายก็อยู่ในเกณฑ์ที่กะไว้แล้วว่ากลางปีไม่ไม่ไกลไม่ใกล้จนเกินไปนะครับ
อืมอืมเราก็คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณนี้ครับผม
อืม เรียกได้ว่าพรีวิวในวันนี้น่าจะช่วยให้เพื่อนๆหรือแฟนๆ Nintendo ประทับใจกันได้มากพอสมควรเลยนะ
อืม
ส่วนตัวเราเองสองคนก็ประทับใจมากนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ผมบอกเลยว่า ซื้อ
<laughs>
ไม่ซื้อสิแปลกครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ
ถูกต้องครับ
ถ้าใครได้ถือสวิตมาถึงระดับ แปด ปีตั้งแต่รุ่นแรกนะ คุณอยากเปลี่ยนแน่นอน
อยากเปลี่ยนอยู่แล้ว
ใช่ผมบอกเลยตอนแรกนะ
ครับผม
ใจผมอะมีความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันจะออกมาดีพอที่จะให้ทุกคนรู้สึกอยากเปลี่ยนหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ใช่มันเป็นคำถามนะ
ใช่ใช่
ตอนแรกมันเป็นคำถาม
เพราะว่ามันก็เป็นคำถามที่ผมเจอเหมือนกันว่า เฮ้ย พี่รอสวิตสองดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งส่วนตัวผมอะไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่เครื่องอัปเกรดแน่ๆ
ใช่
และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ซึ่งวันนี้มันตอบแล้วอ่า
วันนี้มันตอบให้หมดเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องอัปเกรดแล้ว
วันนี้มันตอบแล้ว ถ้าตอนนี้ใครดูคลิปนี้อยู่รอได้รอเลยนะ ไม่ต้องรีบละ
ใช่ใช่ใจเย็นๆนะครับ
<laughs> ใครรอได้รอเลยนะ อืม
อดทนไว้อีกนิดนึงแต่ว่าถ้าอดทนไม่ไหวก็ยังซื้อได้นะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เพราะราคามันก็ถูกมากแล้วอืม
ใช่ครับเพราะว่าอ๋อมีฟังก์ชันหนึ่งเราไม่ได้พูดถึง
คือ
ฟังก์ชันที่จะทำให้เครื่องเก่าของเรายังมีประโยชน์อยู่
อ๋อใช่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 
ใช่ อันนี้เดี๋ยวบอกด้วยเลย ก็คือฟังก์ชันที่จะทำให้เราสามารถแชร์เกมเล่นกับเพื่อนได้
ถูก
อ่า ซึ่งยกตัวอย่างเลย อ่า เกมอะไรนะ It Takes Two อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเราซื้อมาเล่นหนึ่งเครื่อง เราสามารถแชร์ไปเล่นกี่เครื่องได้
เล่นด้วยกันสองเครื่อง
ใช่ โดยที่ไม่ต้องซื้อตลับเพิ่ม
ไม่ต้องแชร์กันถูกต้อง แล้วไม่ต้องแบ่งจอ
อ่า
เพราะว่าจริงๆในในถ้าในไลฟ์โปรโมทเขาจะสโมทเป็น Split Fiction
อ่า Split Fiction
อ่า อืม
ใช่ ถ้าเป็น Split Fiction เนี่ย สมมติ อ่า ไม่สมมุติเลย สวิตสองเนี่ย
ถือคนละเครื่องอย่างนี้เลย
เล่นสวิต อ่า ถือกันอยู่ แล้วผมใช้สวิตตัวเก่า โอ แอล อี ดี อยู่ แล้วผมอยากเล่น Split Fiction กับปัน
อืม
ก็ให้ปันแชร์เกมเข้ามาได้เลย
ครับ
ทั้งๆที่ Split Fiction เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงสวิตหนึ่ง
อืม
ใช่ แต่กลายเป็นว่าเราสามารถเล่นได้ เพราะมันเป็นคล้ายๆ Remote Play เข้ามาให้เราเล่น
ใช่ครับผม
ใช่ อันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ดี แต่มันเป็น local นะครับ ไม่ใช่ออนไลน์
อืม ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ต้องแบบนั่งอยู่ด้วยกัน
ใช่ ต้องนั่งอยู่เล่นด้วยกันในห้องอะไรอย่างเงี้ยได้
แต่ base base ก็ต้องเป็นนินสองกับแผ่นเกมแท้อยู่งี้
อ่า
อ่า
อ่า ใช่ครับผม ก็คือให้ อ่า สวิตสองเป็นตัวเครื่องหลักที่จะคอยแชร์เกมออกไปซึ่งอันนี้ผมมองว่าปู่เข้าใจดีมาก
ใช่ ครับผม
และเขาก็แคร์ความรู้สึกคนที่ซื้อเครื่องรุ่นหนึ่งไป
ใช่ ถูกต้อง
คือเขาเขา Direct นี้เขาปล่อยออกมาแบบ ไม่มีสิทธิ์ด่า
พระเอก
แบบไม่มีสิทธิ์ด่า
พระเอกเลย
แกจะด่าอะไรฉันเหรอ ฉันปก
จริง
ฉันปิดไว้หมดแล้ว
ไลน์นี้ผมมองว่าเขาคือพระเอกเลย
เออ ถ้าเขาจะพูดว่า ถ้ามีคนว่า แล้วเกมสวิตหนึ่งอะนั่นไง เขาทำไว้ให้หมดแล้ว
ตอบโจทย์ทุกอย่าง จริงๆไลฟ์นี้ที่คนดูหรือคลิปอะไรที่คนดูพวกเรา ผมว่ามันตอบทุกคำถามละ เกี่ยวกับตัว Nintendo Switch สอง แล้วก็ Nintendo Switch หนึ่ง ทุกคนเชื่อว่าพวกผมก็เชื่อว่าแบบมันสมเหตุสมผลอ่ะ
ใช่ครับใช่
แล้วก็คุ้มค่าการรอคอยจริง
ใช่ใช่
คลิปนี้คุ้มค่าการรอคอยจริง
ตอนนี้คาดหวังราคาไทยให้เท่ากับต่างประเทศเลย
อ่า แบบไม่ให้หนีกันมากแล้วกัน
ที่เราลองตีออกมาครับ ถ้ามันอยู่ประมาณนี้ผมว่าโอเค
อืม เต็มที่ที่คุยกับเควินไว้ก็อาจจะหนึ่งห้าเก้าบวกหน่อยก็อาจจะเป็นหนึ่งหกเก้าอ่ะ
อ่ะ
สมเหตุสมผลจบแบบลงตัว
ใช่ครับใช่ใช่แต่มาสองนี่โกรธ
อ่านะครับผมอืม <laughs> แรงไปแรงไป
<laughs>
อ่ะ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Nintendo Switch สอง ก็ขอบอกเลยว่าพวกเราชาวแท็กน่าจะมา run สเปคให้ตั้งแต่ Day one เลย แต่ ถ้าใครอยากจะกดจองก่อนล่ะ ก็ฝากร้านพี่เควินจาก VodUnPack กันด้วยนะครับ
ได้เลยครับผม เดี๋ยว VodUnPack จะเปิด pre-order ให้ทุกคนนะครับผมก็มาสั่งซื้อสั่งจองกันไว้ได้นะครับ
ใช่นะครับ
แน่นอนเราไม่พลาดเรามีของแถมให้
แล้วเดี๋ยวผมส่งทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับ
ครับผม
แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ยังไงผมสองคนก็อย่าลืมฝากรบกวนช่วยกันกดไลค์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทางช่องแท็กแล้วก็ช่องพี่เควินจาก VodUnPack ด้วยนะครับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ